จากจุดเริ่มต้นภายใต้หัวข้อแบ่งปันคือเส้นทางของผู้นำขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับแอปอรุณวงษ์มนัสอีกครั้งหนึ่งค่ะ
อย่าจำนนกับชีวิต เพียงเปิดโอกาสให้ตัวเองสักนิด ชีวิตทุกท่านรวยได้อีกครับ ผมอรุณวงษ์มนัสเดินทางจากจังหวัดจันทบุรีนะครับ ทุกท่านครับ วันนี้ที่ผมได้มีโอกาสมายืนอยู่ณจุดตรงนี้นะครับ ผู้ที่เปิดโอกาสทองนะครับ ให้กับผมนะครับ ขอเสียงทุกท่านปรบมือดังๆให้กับท่าน ซี อี โอ กิจิรัตน์เพชรศรีกิมแก้วด้วยครับ และก็ท่านอรวรรณด้วนทองด้วยครับ ไม่มีทั้งสองท่านนะครับ คงไม่มีคนที่ชื่ออรุณใส่เสื้อแดงยืนอยู่บนนี้อย่างแน่นอนนะครับ ทุกท่านครับ อยากทราบไหมครับว่าผมเป็นใครมาจากไหน และหลายท่านบอกไม่อยากทราบ แล้วแต่คุณเถอะวะนะอืมฮะโอ้แสบตามากนะครับ ทุกท่านครับ วันนี้นะครับผมได้รับหัวข้อเนาะมาแบ่งปันว่าทำยังไงถึงประสบความสำเร็จกับธุรกิจ PSK นะครับทำยังไงถึงได้มาใส่ชุดแดงเป็นตำแหน่งสูงสุดของบริษัทนะครับ เรื่องราวนะครับ ผมอยากจะแบ่งปันว่าเพื่อเป็นแรงบันดาลใจนะครับ ให้กับหลายๆท่านนะครับ ที่มีความฝัน อยากมีชีวิตที่ดีกว่าเดิมเนาะวันนี้ผมเป็นอีกแค่ตัวอย่างของคนคนหนึ่งนะครับ ที่เป็นคนธรรมดาไม่ได้แตกต่างจากหลายๆท่าน อดีตผมเองนะครับ เป็นลูกชาวไร่ชาวสวนเนาะอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนะครับ แม่พาทำไร่ตั้งแต่เด็กๆนะครับลำบากไหมครับทำไร่ตากแดดลำบากไหม หลายๆท่านพอใจก็บอกไม่ลำบากเนาะครับ ไม่มีอะไรลำบากถ้าเรามีความสุขใช่ไหมครับทุกอาชีพล้วนเป็นอาชีพที่ดีนะครับ ไม่อย่างนั้นเราคงเติบโตมาได้ไม่ถึงทุกวันนี้นะครับแต่ก็มีบ้างเนาะเวลาที่ทำงานก็อาจจะมีท้อบ้างเหนื่อยบ้างนะครับ ผมเองนะครับเคยมีความฝันเมื่อตอนเด็กๆ ไปทำรุ่นข้าวโพดรุ่นมันทำรุ่นมัน มีร่องใช่ไหมร่องมันน่ะเหนื่อยมากร้อนมากนะครับ ช่วงเย็นๆสี่โมงที่ไร่นะครับ อยู่หลังเขาเนาะก็จะมีร่มเงาที่เขานะครับบังแสงพระอาทิตย์ตอนพระอาทิตย์ใกล้ตก ผมก็มีโอกาสได้ได้พักนะครับ เอนหลังมองฟ้านะครับ ผมเห็นเครื่องบินลำเล็กๆนะครับ บินอยู่บนท้องฟ้า ผมคิดอยู่ในใจว่าทำยังไงนะ ชีวิตนี้จะมีโอกาสได้ไปอยู่บนเครื่องบิน จะมีโอกาสได้มองลงมาบนพื้นโลกของเราว่ามันสวยงามขนาดไหน นะฮะนั่นคือความฝันของผมเมื่อเมื่อตอน ตอนวัยเยาว์นะครับเมื่อตอนเด็กนะครับ ต่อมานะครับผมก็ได้เรียนหนังสือนะครับจนจบแล้วก็ มีโอกาสนะครับได้มีครอบครัวนะครับมีโอกาส ได้ทำงานนะครับแล้วก็มีครอบครัวนะครับ เมื่อก่อนนั้นนะครับผมมีมอเตอร์ไซค์นะครับแค่หนึ่งคันเนาะที่บ้านไม่มีไม่มีรถยนต์เลยนะครับไม่มีรถยนต์เลย ก็ลำบากนะครับใช้ชีวิตลำบากนะฮะแต่ก็ ตอนนั้นผมบอกเลยว่าผมอาจจะเหมือนกับหลายๆท่านที่ไม่ได้คิดอะไรเนาะหน้าที่เราก็คือเรียนเรียนจบก็ไปหางานทำหามีเงินเดือนนะครับรู้ไหมครับว่าเงินเดือนผมได้เดือนเท่าวันเท่าเดือนเท่าไหร่ วันละหนึ่งร้อยสามสิบสามบาท พอใช้ไหมครับหนึ่งร้อยสามสิบสามบาท ไม่พอแน่นอนนะครับทำยังไงถึงจะพอครับ ทำโอทีครับ ทำโอที ทำทุกวันครับไม่มีแผนกไม่มีให้ทำเราก็ไปขอแผนกอื่นทำเพราะอยากมีรายได้มากขึ้นนะครับ เพื่อจุนเจือรายจ่ายในครอบครัวนะครับ และต่อมานะครับผมก็มีทายาทนะครับก็คือมีลูกชายนะครับ มีลูกชายผมมีลูกชายสองคนแล้วครับผม จะไม่ปรบมือให้สักหน่อยเหรอครับ มีความสามารถอยู่นะมีความสามารถอยู่นะครับ ฮะก็มีลูกชายเป็นเด็กเล็กๆเนาะ เราไปทำงานเหนื่อยกลับมาเห็นลูกเรา ลูกเรากลับมาเจอลูกเราลูกเราดีวิ่งมาหาเราเราดีใจไหม ดีใจหายเหนื่อยเพราะอะไรเพราะเขาคือของขวัญของชีวิตเราจริงไหมฮะ เขาคือของขวัญอันล้ำค่าของชีวิตพวกเรา สำหรับคนที่มีครอบครัวมีลูกแล้วเนาะผมเชื่อว่าทุกท่านเข้าใจนะครับ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรครับก็ทำงานไปมีความสุขนะครับ แต่วันหนึ่งครับผมมีโอกาสกลับมาตอนดึกๆผมกลับมาตอนดึกๆผมเปิดประตูห้องเข้าไป ผมเห็นเด็กตัวเล็กๆคนหนึ่งที่นอนอยู่บนที่นอน แบบ แบบไร้เดียงสามาก แบบไร้เดียงสามากคือเขาไม่รู้เลยว่าอนาคตเขาเนี่ย จะเป็นยังไง เขาจะได้เรียนสูงๆไหม เขาจะได้เป็นอยู่ยังไง ผมยืนมองสักพักหนึ่งนะครับมันทำให้ผมฉุกคิดว่า ตอนสมัยผมเด็กๆที่ผมไปทำไร่กับแม่ แล้วแต่ละปีเนี่ย เวลาเก็บผลผลิตขุดมันหักข้าวโพดอะไรก็แล้วแต่ เพื่อนผมในหมู่บ้าน เขาจะได้รถมอเตอร์ไซค์ใหม่ อ่าเขาจะได้รถมอเตอร์ไซค์ใหม่กัน แต่เราไม่ไม่มีโอกาสได้เลยนะครับเราก็มีมอเตอร์ไซค์เก่าๆคันหนึ่ง อาร์ ซี หนึ่งร้อย คันสีแดงนะครับรู้จักไหมครับ อาร์ ซี หนึ่งร้อย คันสีแดงซูซูกิ นะฮะ ผมถามแม่ผมว่าทำไมทำไมแม่ไม่มี ไร่เยอะๆเหมือนเหมือนเพื่อนบ้านเขามั่งอ่ะ เราจะได้เราจะได้มีเงินเยอะๆจะได้มีเงินซื้อรถมอเตอร์ไซค์ให้ผมคันใหม่เหมือนเหมือนเพื่อนเพื่อนเขาบ้าง รู้ไหมครับแม่ผมตอบว่ายังไง แม่ผมบอกว่า ก็แม่ทำได้แค่นี้ลูก วันนั้นที่ผมที่ผมนึกย้อนที่ผมนึกย้อนกลับไปคือวันนั้นผมยืนมองลูกผมเนาะที่ผมบอกว่าเห็นเขานอนแบบไร้เดียงสามากนะครับมันทำให้ผมคิดว่ามันทำให้ผมคิดย้อนถึงคำคำที่ผมเคยถามแม่ผม มันเลยทำให้ผมรู้สึกว่าเฮ้ย แล้ววันนี้เรามีอะไรหรือยัง วันนี้เรามีความพร้อมอะไรหรือยังให้กับคนคนที่เรารัก ทำให้ผมตระหนักมากขึ้น นะครับ ผมจะทนได้ไหมถ้าเกิดว่า วันข้างหน้า ถ้าลูกผมย้อนมาถามผมว่า ทำไมเรามีแค่นี้ พ่อทำได้แค่นี้เหรอ เราจะเจ็บปวดขนาดไหน ทุกท่านเห็นด้วยไหมครับ และนั่นเองครับทุกท่านคือแรงผลักดันผมตั้งแต่นั้นมาว่า ผมทำอย่างเดียวอยู่ไม่ได้ผมทำงานอย่างเดียว อยู่ไม่ได้แล้วต้องหารายได้เพิ่มครับ ผมต้องหารายได้เพิ่มทำยังไงครับทำงาน ทำงานโรงงาน ทำไงถึงจะมีรายได้เพิ่มอีกนอกจาก โอ ที ผมบอกว่าผมทำไร่ใช่ไหมครับผมก็ไปเช่าไร่เอาเงินเดือนไปเช่าไร่เพิ่มเพื่อจะปลูกข้าวโพดหรือปลูกมันตามที่พ่อแม่เคยพาทำมานะครับ ผมเอาเวลาไหนไปทำครับ ผมเข้างานสองทุ่ม เลิกแปดโมงเช้า เลิกแปดโมงเช้าขับมอไซค์กลับบ้าน เปลี่ยนเสื้อผ้าครับชุดทำงานเนาะชุดเข้าไร่ ไปที่ไร่กับสเปรย์สเปรย์เลื่อมๆสเปรย์สแตนเลส ไปฉีดยาฆ่าหญ้าล่องมัน ตั้งแต่แปดโมงเก้าโมงเก้าโมงถึงถึงเที่ยงกินข้าว กินข้าวเสร็จไม่พัก ทำงานต่อถึงบ่ายสามแดดเริ่มล่ม ถึงบ่ายสองร้อนจัดแดดเริ่มแดดร้อนจัดผมพักนอนนะครับผูกเปนอนนะครับ ตื่นมา สี่โมงเย็น ทำงานต่ออีกถึงห้าโมง ห้าโมงหรือห้าหรือหกโมงบางครั้งแล้วขับรถกลับบ้าน ถึงบ้านปุ๊บทิ้งตัวนอนเลยครับ แฟนผมกลับมาจากที่ทำงานนะครับมาปลุกผมตอน ทุ่มครึ่ง ทุ่มครึ่ง ผมสปีดเด้งเหมือนสปริงปิ้งขึ้นมานะครับ รีบอาบน้ำ แต่งตัว กินข้าว ใช้ระยะเวลาไม่เกินสิบห้านาที เพราะต้องเหลืออีกสิบห้านาทีที่จะต้องขับรถมอเตอร์ไซค์ไปที่โรงงานห่างอีกประมาณเกือบยี่สิบกิโล ขับเร็วมากขับเร็วทุกวัน แต่ทำยังไงได้ เราไม่อยากเราอยากมีชีวิตที่ดีเรา เราสู้สุดชีวิตเนาะเพื่อ เพื่ออนาคตของคนที่เรารักนะครับนี่คือ สิ่งที่ผ่านมานะครับของชีวิตผมนะครับแล้ววันหนึ่งนะครับ ผมโชคดีมากๆและต่อมานะครับผมก็มีโอกาสได้ทำสวนด้วยอะไรด้วยนะเปลี่ยนจากไร่มาเป็นสวนแล้วนะแล้ววันหนึ่งนะครับผมโชคดีมากๆที่มีโอกาสได้รู้จักกับท่านประธานครับ บริษัท พี เอส เค นะครับท่านเปิดบริษัท พี เอส เค แล้วก็ ท่านได้ ส่งสินค้านะครับไปให้ผมได้ทดลองกับพืชสวนโดยเฉพาะลำไยนะครับผมทำสวนลำไยอยู่เช่นเดียวกัน ซึ่งตอนนั้นเนี่ยวิกฤตมากนะครับแล้งมาก คือประกาศภัยแล้งเลยก็ว่าได้ในเขตอำเภอสอยดาวนะครับลำไยหลายๆแปลงใบแห้งตาย ออกข่าวเลยนะครับเมื่อเมื่อประมาณปีหกหนึ่งหกสองนะครับประมาณปีหกสองนะครับใบแห้งตายนะครับแต่ปรากฏว่า ผมก็ไม่มีน้ำเหมือนเหมือนชาวบ้านเขาเหมือนกันสระนี้แห้งแก๊กเลยนะครับไม่มีน้ำที่จะลดต้นไม้ แต่ผมใช้ผลิตภัณฑ์ My Plant หนึ่งสองสาม นะครับเป็นตัวแรกที่เปิดเปิดตลาดของบริษัท พี เอส เค นะครับที่ท่านประธานส่งไปให้ลองนะครับ เอาไปฉีดพ่นครับ ปรากฏว่าต้นไม้ของผมลำไยของผมเนี่ยจากที่แบบ ยอดเขาไม่มีขยับเลยนะครับนิ่งกิ๊กเลยนะครับแล้วสวนหนึ่งข้างก็เหลืองจะตายใบร่วงนะครับแต่ปรากฏว่าแปลงของผมนะครับแตกยอดใบเขียวอ่อนพลึบทั้งแปลงเลยครับ ทุกท่านครับนั่นคือ เหตุผลที่ผมเปิดใจว่า สินค้าของ พี เค มันสุดยอดจริงๆนะครับทำให้ผมได้ใช้ต่อเนื่องแล้วก็เกิด เพื่อนๆนะครับ ถามนะครับว่าใช้ยาที่ไหนร้านไหนนะครับเลยอยากใช้ด้วยนะครับผมก็เลยเริ่มแบ่งปันเรื่องนี้นะครับว่า ใช้ผลิตภัณฑ์ของ พี เอส เค เขาก็ฝากให้ซื้อให้นะครับฝากให้สั่งมาให้นะครับมาลองใช้กันนะครับปรากฏว่าเกิดผู้ พี่น้องชาวสวนเนี่ยเปิดใจนะครับใช้เหมือนผมนะใช้ตามผมที่ผมใช้อยู่ต่อเนื่องมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ และด้วยที่ว่าบริษัท พี เค นะครับมีแผนการตลาดหรือแผน รายได้นะครับตอบแทนให้กับสมาชิกให้กับผู้บริโภคนะครับทำให้ผมเกิดรายได้ครับทุกคน ทำให้ผมเกิดรายได้เข้ามาอีกกระเป๋าหนึ่งนอกจากที่ผมทำสวนอยู่ซึ่งกว่าจะได้เงินต้องใช้เวลาเป็นปีจริงไหมครับ แต่นี้ผมซื้อสินค้าใช้ เดือนหนึ่งซื้อสองรอบสามรอบผมได้เงินปันผลคืนทุกรอบเลยสุดยอดไหมครับแบบนี้ และทุกท่านครับ มันสวยงามมากรายได้จากการที่ เพื่อนๆนะครับได้ซื้อใช้ด้วยนะครับเขาก็ได้เงินปันผลของเขาแต่ส่วนหนึ่งนะครับ เราได้ด้วย จากระบบ นะนี่คือความสวยงามของสิ่งที่เกิดขึ้นนะจึงทำให้ผม มั่นใจนะครับและก็เห็นโอกาสตัวเองว่าเฮ้ย ในเมื่อตรงนี้สามารถสร้างรายได้ให้กับเราได้โดยที่เราไม่ต้องลงทุนเลยนี่นะ โดยที่เราไม่ต้องมีเงินเป็นแสนเหมือนหรือเป็นล้านที่จะต้องที่จะไปเปิดร้านขายปุ๋ยขายยาเกี่ยวกับเกษตรเหมือนเหมือนเหมือนคนอื่นเขาอะซึ่งจริงๆแล้วผมก็มีความฝันแบบนั้น แต่ติดด้วยเรื่องของเราไม่พร้อมไงครับผมไม่พร้อมไงครับผมไม่มีเงินทุนไงครับ พอผมเจอโอกาสตรงนี้ผมก็เลยรีบคว้านั้นรีบคว้าโอกาสนี้ครับทุกท่าน นะ รีบคว้าโอกาสนี้แล้วก็เริ่มใช้เองด้วยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อพิสูจน์ ในคุณภาพของสินค้านะครับแล้วก็ได้ผลผลิตดีทุกปีเนาะแล้วก็ได้ออกแบ่งปันครับพี่น้องชาวสวนด้วยกันอย่างต่อเนื่องนะครับได้นำพาพี่น้องชาวสวนหลายๆท่านนะครับมาร่วมกิจกรรมกับบริษัทอย่างต่อเนื่องนะครับทำให้เกิด องค์กรทำให้เกิดทีมงานเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับอย่างมากมายจนถึงทุกวันนี้นะครับผม สิ่งที่ ผมได้รับนะครับในระยะเวลาหกปีที่ผ่านมานะครับ ผมบอกเลยว่าถ้าไม่เจอ พี เอส เค ผมไม่มีผมไม่ผมนึกไม่ออกเลยว่าผมจะมีโอกาสได้ใช้ชีวิตแบบนี้ไหมนะครับ ผ่านมาทุกทุกทุกปีทุกเวลาที่ผ่านมาในเนี่ยนะครับก็ได้มีโอกาสนะครับได้ไปใช้ชีวิตนะครับ ท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศพาครอบครัวไปด้วยนะพาภรรยาพาลูกไปด้วยพาทีมงานพาสมาชิกซึ่งทุกคนผมบอกเลยว่าเราอยู่กันเหมือนครอบครัวนะครับเราอยู่กันแบบพี่แบบน้อง ผมอบอุ่นมากผมมีความสุขมากที่ได้ทำธุรกิจ พี เอส เค นะครับ มีรายได้อย่างต่อเนื่องเหมือนที่ เราเคยได้ยินคำว่านอนหลับได้เงินหมื่นนอนตื่นได้เงินแสน ผมก็เพิ่งมาเจอที่ พี เอส เค นี่แหละครับ แสดงว่าผู้เฒ่าผู้แก่เขาไม่ได้หลอกเรามันมีจริงครับ ที่ชื่อว่าบริษัท พี เอส เค นะครับ ผมมีรายได้ต่อเนื่องนะแล้วก็ ทำสามปีนะครับ ระยะเวลา ที่ทำมานะครับก็ ช่วงแรกนะครับก็จะมีโปรโมชั่นนะครับไม่ว่าจะเป็นสร้อยคอทองคำนะครับผมสามารถพิชิตโปรโมชั่นต่างๆนะครับสร้อยคอทองคำจาก ธุรกิจ พี เอส เค เนี่ยครับมากกว่าสิบกว่าบาทครับผม นะต่อมานะครับช่วงระยะเวลาเข้าปีที่สามนะครับผมสามารถ พิชิตโปรโมชั่นนะครับรถ ฮุนไดนะครับ วี ไอ พี นะครับสตาเลียมูลค่า ร่วมสองล้านบาทครับ แล้วก็ ปีปีหกเจ็ดที่ผ่านมานะครับก็สามารถที่ พิชิตตำแหน่งนะครับสูงสุดของบริษัทคือตำแหน่ง Double Blue Diamond นะครับที่ใส่ชุดแดงแบบนี้นะครับเป็นความใฝ่ฝันของพี่น้องเราทุกท่านเลยก็ว่าได้นะครับที่ อยากจะได้ใส่สูทแบบนี้นะครับ ตำแหน่งนี้นะครับก็ สามารถรับพิชิตโปรโมชั่นนะครับ รถ Mercedes-Benz นะครับ จี แอล ซี สามห้าศูนย์ อี นะครับมูลค่าสี่ล้านกว่าบาทอีกหนึ่งคันครับ นั่นคือความสวยงามนะครับ จากธุรกิจ พี เอส เค ที่ทำ ทำจริงได้จริงนะครับพร้อมกับเงิน เอ่อเงิน one time bonus นะครับ อีก อย่างมากมายนะครับร่วม สองแสน บาทเลยทีเดียวนะฮะก็นี่คือความสวยงามในระยะเวลา ต่อเนื่องมาเข้าปีที่หกนี้นะครับผมบอกเลยว่าผมมีความสุขมากๆที่ได้มีโอกาส มาอยู่ณจุดตรงนี้ได้มีโอกาสมาเป็นครอบครัวของ พี เอส เค ได้มีโอกาสนำพาพ่อแม่พี่น้อง ทั้งประเทศไทย ทั้งเพื่อนบ้านนะทั้งสปป.ลาวนะทั้งกัมพูกัมพูชานะฮะ ได้มีชีวิตที่ดีขึ้น ได้ผลผลิตดีขึ้นได้มีความเป็นอยู่ดีขึ้นคนที่เข้ามาทำธุรกิจก็มีรายได้มากขึ้นมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ผมมีความสุขมากและวันนี้ผมก็มีความสุขมากสุดๆอีกวันหนึ่งเหมือนกันที่ผมนั่งมองขึ้นมาบนเวที แล้วผมเห็นผู้นำ ที่ผมถือว่าเป็นคนในครอบครัวของผมเช่นเดียวกัน ขึ้นมาบนเวทีกันเยอะมาก ขึ้นมารับตำแหน่งมารับเข็มมารับช่อดอกไม้มารับรางวัลอันทรงคุณค่าของพวกเขา นั่นคือความสุขที่ปิติมากๆขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้นำทุกท่านอีกสักครั้งครับ ท้ายนี้นะครับ ผมอยากจะบอกว่า หากท่าน ยังมีคนที่ท่านรักอยู่ ลองเปิดใจสักนิดครับ หาช่องทางสร้างรายได้เพิ่มอีกหนึ่งกระเป๋าอีกหนึ่งอาชีพนะหนึ่งในนั้นอาชีพที่ผมบอกที่ผมอยากจะขอแนะนำก็คือ PSK สองศูนย์ศูนย์ห้า นะครับเพื่อความ พร้อมของคนที่ท่านรักเนาะ เพื่อความมั่นคงของตัวท่านและครอบครัวนะครับเหมือนที่เขาบอกว่า คอนเซปต์ที่ว่าเพราะเราเชื่อว่าความสุข ความสำเร็จสร้างและส่งต่อให้กันได้จากบริษัท PSK สองศูนย์ศูนย์ห้า แล้วพบกันที่ความสำเร็จ ทำเนียบ Double Blue Diamond สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
โอ้โห สุดยอดมากนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณท่าน Double Blue Diamond อรุณวงศ์มนัสนะคะ ผู้ที่ประสบความสำเร็จในตำแหน่ง Double Blue Diamond ต้องบอกว่าสุดยอดจริงๆนะคะ เรียกว่าเป็นความสำเร็จที่สวยงามอย่างยิ่งใหญ่จริงๆค่ะ